ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ ต้องเป็นเขาเรียกว่ารถ luxury ลิมูซีนซีดานที่หรูหรา และก็เป็นรถในฝันของพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ เป็นฝันที่อยากจะหมายปองนะครับ ที่สุดของซีดานอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน BMW Series 7 E66 760Li นะครับ ตัวนี้เป็นตัว LCI นะครับ ตัวนี้เป็นรถ ย้ายนะครับ ที่เขาเอารถจากญี่ปุ่นนะครับ ย้ายทั้งคันใส่กับบอดี้ไทยนะครับ เป็น 760 มันสวยอีกอย่างหนึ่งคือภายนอกนะครับ แต่ง Alpina นะครับ ทั้งคันนะครับ ทั้งสีสติกเกอร์นะครับ พร้อมล้อนะครับ ล้อเป็น Alpina ขอบ 20 นะครับ ออฟเซ็ตตรงรุ่นของเขา V12 นะ พี่ๆหลายๆท่านตั้งแต่ที่ผมรีวิวไปหลายๆคันนะครับ พี่ๆหลายท่านถามมาเยอะมากนะครับว่าราคาเท่าไหร่จับต้องได้ไหมน่าสนใจไหม ตอนนี้ราคาก็จับต้องได้นะครับ จริงๆ ถ้าตอนนี้ถ้าท่านจะทำนะ ตอนนี้ผมเห็นราคา V12 มือ 2 นะครับ 3-4 แสน บางคัน 4 แสนกว่านะครับ อยู่ที่สภาพนะครับ คุณกว่าจะทำผมบอกเลยนะ จากประสบการณ์ผมนะครับ พี่ซื้อรถที่ทำเสร็จนะครับ เพราะปัญหามันมีมากกว่าที่พี่คิดเยอะ <laughs> ถ้าพี่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ซื้อครบครบจบจบแบบนี้คุ้มกว่านะครับ มาดูสเปคเครื่องยนต์ของเขานะ ตัวนี้นะครับ เป็นที่สุดของ Luxury Color Limousine ของ BMW นะครับ BMW E66 นะ ตัว V12 นะครับที่ผมเจอเนี่ย ถ้าเป็นแต่งหรูของ BM นะครับ เขาจะใช้ตัว Long Wheelbase นะครับ พร้อมกับเครื่อง V12 นะครับ ภายในออปชันจะเยอะสุด ตัวนี้detail จะต่างจากคันอื่นนะครับ อย่างเช่น ตัวภายใน trim ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น trim หนังนะครับ เย็บหมด ผ้าหลังคาก็จะเป็นผ้า Alcantara เย็บหมด เครื่องเสียงก็จะดีกว่าตัวปกตินะครับ เบาะนะครับ ก็จะ support กว่านะ ก็จะมีตัวที่ หนีบข้างเข้ามานะครับ เพิ่มเติม ผมว่าขับทั้งขับแล้วก็นั่งข้างหลังเนี่ยยิ่งนุ่มสบายนะครับสำหรับ V12 นะครับ ตัวสเปคของเขานะ ตัวนี้ 440 กว่าแรงม้านะครับ นิ่มนวลนะครับ น่าใช้ ถ้าพี่อยากได้นะครับ ผมแนะนำว่าซื้อรถเสร็จ จัดการคุ้มกว่านะครับ คันนี้นะครับ รถย้ายมาครบนะครับ ซื้อสภาพแบบนี้นะครับทำเกียร์ทำเครื่องยนต์มาครบนะครับ ราคานะครับ 949,000 บาทครับ ที่สำคัญคือได้ล้อ Alpina ด้วยนะ ล้ออย่างเดียวนะครับ มีเกือบ 200,000 นะ ตอนนี้นะครับ คุณเข้าใจนะว่าล้อยางเนี่ยกว่าจะมาซื้อที่หลังแพงกว่านะครับ คันนี้ เครื่องเสียงจอ Android ติดมาเรียบร้อยแล้วทำมาพร้อมใช้นะครับ ราคาแบบนี้เชื่อเถอะคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นทางด่วนแล้วไปลองเหยียบกันดูว่า feeling การขับเป็นยังไงครับถนนโล่งๆแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเหยียบให้ดูนะ feeling การเหยียบนะครับ0ถึง100ผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะ ผมบอกเลยว่าโหมดสปอร์ตนี่ 5.6 วินะครับ0ถึง100ลองเหยียบดูนะครับ โอ้โห100แล้วครับ มันไหลมากนะครับ โอ้ ยังเหยียบได้อีกเยอะนะครับ ปรับโหมดธรรมดาก่อนนะครับ เพราะจะบอกว่า <laughs> น้ำมันไหลเหมือนน้ำเลยครับ สเปคของเขา0ถึง100นะครับ 5.6 วิ รถรุ่นนี้นะครับ รถ body มันตัวมันใหญ่เนาะ มันอาจจะไม่ใช่รถที่หวือหวานะครับ 440 กว่าแรงม้าเนี่ย V12 คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ มันอาจจะไม่ได้แบบดึงเหมือนรถสปอร์ตทั่วไปนะครับ แต่มันดึงแบบไหลตลอด ไหลแล้วไหลยาวมาก ประมาณ 120ถึง150 นะครับ คุณยังดึงต่อได้อีกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมลอง change เกียร์ลงมาให้ดูนะ ลองปรับเป็น กด manual นะครับ ปรับเกียร์ลงนะครับ เนี่ยเวลาเหยียบปุ๊บเนี่ยนี่ขนาดเกียร์ 4 นะครับ ไหลได้อีกครับ ถ้าคุณนั่งอยู่ข้างหลังนะ คุณจะรู้สึกเลยว่าข้างหลังเป็นรถที่นั่งสบายมากนะครับ ช่วงล่างถึงแม้รถคันนี้นะครับ จะใส่ล้อ Aplina นะครับ ขอบ 20 มา แต่มันก็ยังนุ่มนวลสบายนะครับ โอ้ แต่อย่าไปพูดถึงน้ำมันนะ เวลาดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ มันต่ำกว่า 5 กิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเหยียบนะ แต่ผมชอบมากเลย คือถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถ พี่ๆหลายๆท่านอยากขับรถทางไกลสบายๆนะครับ เนี่ย เหยียบปุ๊บอะ นี่แค่ 3,000 รอบนะครับ แต่มันไหลขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ผมว่ายาวๆเนี่ย 200 เป็นเรื่องปกติเลยนะ แล้วไปได้อีกด้วยนะ คนที่ขับ V12 คงไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมันนะครับ คืออย่างนี้ถ้าถามผมนะ มันเป็นรถ E6 ด้วยสเปคของเขาอ่ะ มันจะเป็นรถที่นุ่มนะครับ นุ่มสบายอยู่แล้วนะ แล้วก็ด้วย V12 ด้วย torque แรงม้ามันเยอะนะครับ มันก็ยิ่งทำให้นุ่มนวลแรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เครื่องเสียงนะครับ ข้างในเนี่ย แล้วก็เบาะนั่งสบายมาก เมื่อวานผมลองให้แฟนผมนั่งข้างหลังนะครับ แล้วขับบนความเร็วอ่ะ บอกเลยว่าแฟนผมบอกเลยว่าเบาะนุ่มที่สุดเลยนะครับ ถ้าเทียบปี ไล่เลี่ยใกล้ๆกันนะครับ คุ้มสุดๆ เดี๋ยวไปดูครับว่าภายในของ V12 เป็นยังไงบ้างครับ สเปคและรายละเอียดภายในครับ โอเคครับ มาดูสเปครายละเอียดของตัว BMW Series 7 นะครับ ตัวนี้เป็น 760Li V12 นะครับ Alpina Look นะ ตัวนี้นะครับ ตัวรถเป็นปี 05 นะครับ ตัวรถไมล์ 76,000 นะครับ ตัวรถเป็นรถแท้นะ ที่จัดการเอาหัวจากญี่ปุ่นมาย้ายนะครับ แล้วก็มีการแต่งเพิ่ม เอาง่ายๆ คือสภาพพร้อมใช้แค่ชุดแต่ง Aplina ทั้งคันล้อทั้งคันก็แพงมากแล้วนะครับ มาดูสเปคก่อน กันชนหน้านะครับ จริงๆเป็นกันชนหน้า Aplina แท้ๆหมดเลยนะครับ ลิ้นหน้า Aplina นะครับ สีขาวนะครับ อย่างที่ 2 ที่เป็นของแต่งเพิ่มก็คือไฟครับ เพิ่มเป็นไฟซีนอนลูกแก้ว พร้อมวงแหวนมาสวยงามมากนะครับ ใช้งานได้ดีจริง ๆ เลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเค มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน V12 นะครับ 6,000 ซีซี ให้แรงม้า 439 แรงม้า คู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เป็นรถที่นิ่มนวลมากนะครับ แรงเหลือเฟือเลย จริงๆ คือถ้าคุณมีถนนเนี่ย 200 กว่านี่ไปได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ มีการ overhaul เครื่องเกียร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเฉพาะเกียร์จัดการ overhaul เกียร์มาใหม่หมดนะครับ เนี่ยเจ้าของเขาดูแลดีนะครับ body ก็จริงๆ body ก็สวยอยู่แล้วนะ เนี่ยเครื่องปกตินะครับ คือถ้าซื้อรถนะ ผมแนะนำว่าซื้อรถของเจ้าของที่เขาดูแลมาแล้วอย่างนี้นะครับ ผมถือว่าคุ้มนะครับ ความร้อนไม่มีปัญหาเลยคันนี้นะครับ ใส่ล้อ Alpina ขอบ 20 มานะครับ ยางหน้าเป็น 245 40 R20 นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็น 275 นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบต V12 นะครับ คุณดูมีสติกเกอร์ Alpina นะครับ สีขาวสวยๆทั้งหมดนะครับ ล้อหลังเป็น 275 นะครับ ผมว่าอิ่มๆพอดีเลย 275 35 20 นะครับ ประตูทุกบานเป็นประตูดูดนะครับ ดูดให้ดู ใช้งานได้ปกตินะครับ ข้างหลังนะครับ ชุดแต่งนะ เป็นชุดแต่ง Alpina นะครับ มีคิ้วนะครับ Alpina นะครับ แล้วก็ในเส้นสายสวยงามมากนะครับ แล้วก็โลโก้ 760 นะครับ พร้อมไฟสวยมากนะ เขาซ่อมจัดการเปลี่ยนใหม่มาหมดแล้วนะครับ คันนี้มีติดจอ Android นะครับ ติดกล้องมาแล้ว เดี๋ยวดูข้างในโอเค มาดูภายในกันนะครับ สิ่งที่อย่างแรกที่แตกต่างระหว่าง 40750 นะครับ คือภายในนะ ออปชันต่างๆนะครับ เบาะเนี่ยก็จะเป็นลายสองลายแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็จะมีตัว เขาเรียกว่าตัวพับปีกตรงนี้นะครับ เพิ่มมากขึ้นทั้งหมดจะเป็นลาย2ลายแบบนี้ปรับ ตัว ที่ดันขาได้นะครับ แล้วก็พร้อมแบต V12 นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างก็คือลายไม้ครับ ลายไม้ของ V12 เนี่ยมันจะเป็นลายไม้ที่ถ้าทุกคนดูนะจะมี detail นะ มันไม่ได้ทำง่ายนะครับ นี่จะเป็นลายไม้สีหนึ่งนะครับ ชิ้นหนึ่งแล้วก็จะมีต่อชิ้นตรงกลาง ก็ลายไม้อีกนะครับ แล้วก็ทุกอย่างภายในตรงนี้จะเป็นหนังแท้หมดนะครับ ลองสตาร์ทรถกันดูสตาร์ทรถนะครับ หนึ่งอย่างที่ผมชอบนะ ถ้าพี่สตาร์ทรถนะครับ มันจะเป็นเสียงของไดสตาร์ทเนาะเวลาแล้วมันก็สตาร์ทอะผมรู้สึกว่ามัน ถ้าเป็นคนชอบ BM จะชอบมากนะครับ พอดีน้ำมันใกล้หมดนะครับ พูดถึงน้ำมันเนี่ยทุกพี่พี่ทุกท่านจะรู้เลยนะครับ ว่าถ้าขับเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องน้ำมันนะครับ เพราะมันกินอยู่แล้วนะครับ มันกินแบบ พี่ไม่รู้ตัวนะครับ ตัวอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันให้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะ ประมาณต่ำกว่า 5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ บอกเลยถ้าขับในเมือง ถ้าขับนอกเมืองอาจจะเพิ่มมากกว่านี้นะครับ ไฟนะครับเป็นไฟออโต้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น option ต่างๆนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ เบรกมือไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้มีปรับเบาะ เลื่อนขึ้นลงนะครับ อันนี้เป็น พวงมาลัยอุ่นนะครับ option จะค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปรับจอหน้าหลังนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยต่างๆเนาะ นี่เป็นหัวเกียร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จอนะครับ ก็จะเป็นตัวท็อปสุด นะ เป็นจอ2โซนนะครับ เล่นวิดีโอได้ จอยังดีอยู่เลยนะครับ เพราะเขาเปลี่ยนเป็นจอ Android มาเรียบร้อยนะครับ นี่กดปุ่มตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ละ สามารถเลือกจอ Android หมุนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย Music เลือกตรงนี้ได้นะครับ เลือกทุกอย่างได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ วิทยุนะครับ เครื่องเสียงดีมากเนาะ โอเค นี่เป็นลายไม้นะครับ อันนี้เป็นเบาะ นะครับ ตัวเบาะก็จะมีเบาะ อุ่นนะครับ แล้วก็เบาะเย็นนะครับ นะ แล้วก็ปรับนะครับ เนี่ย มีตัวปรับขาที่ผมชอบมาก นี่คือดันขาออกมาได้นะครับ คือมันนั่งสบายจริงๆนะ มันขับสบายมากเลยนะครับ ทุกอย่างถือว่าดีหมดเลยนะครับ รถคันนี้เจ้าของเขา service มาหมดแล้วเนาะ เบาะที่นั่งแบบนี้นะครับ สบายจริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างนะครับ ก็คือซันรูฟแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างมันจะถูก ทำด้วยหนังหมดนะครับ เนี่ยทำจากหนังหมดเลยนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ เนี่ยคุณดูนะพอเป็นหนังแท้ๆนะครับ มันสวยมากผมบอกเลยว่าอย่างสวยอะ มันให้ความหรูหรามากนะครับเนี่ย stitching เป็นหนังทั้งหมดนะครับสวยจริงๆเลย เรามาที่นั่งที่สบายที่สุดของรถคันนี้ดีกว่า มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังกว้างมากนะ คุณดูเบาะนะครับจุดแตกต่างคือที่นั่งข้างหลังเบาะจะสบายมากเนาะแล้วลายไม้ต่างๆก็จะสวยมากคุณดูลายไม้ตรงนี้ สวยสุดๆเลย คุณดูสิ สวยมาก นี่คือจุดเด่นของ V12 นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะอุ่น นะครับปรับได้นะครับนี่จะเป็นที่เก็บต่างๆโทรศัพท์เก่าก็ยังมีอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมีจอ ปรับตรงนี้นะครับ ปรับหมุนปรับได้มีแอร์นะครับ ทุกอย่างจะเป็นหนังหมดนะครับ ลายหนังก็จะสวยกว่าปกตินะครับแล้วเขียนแบบเป็น V12 นะครับบอกเลยว่าจริงๆ สวยงามมากข้างบนจะเป็นหนังทั้งหมดนะครับ คือให้ความหรูหราสุดจริงๆนะครับ
โอเคครับ ได้เห็นสเปคและรายละเอียดของตัว BMW E66 นะครับ ตัวนี้เป็นรถ V12 นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่หายากนะครับ พี่อยากได้เนี่ย ใช่ว่าจะมีของแล้วก็กว่าจะทำให้มันสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ให้มันขับดีแบบนี้นะ ผมบอกอย่างที่ผมบอกนะครับ ซื้อสำเร็จคุ้มกว่านะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ อยากแลกอยาก turn อยากขายอยากฝากขายนะครับ ก็ add ไลน์มาได้ QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ @KNOWName หรือโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง No Name นะครับคามานาน่าแล้วก็ TikTok ช่อง No Name ด้วยนะครับ บอกคันนี้คุ้มๆจบๆหล่อๆนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย